คุณรู้ไหมครับว่าคนเราโฟกัสผิดที่ทำให้เหนื่อยฟรีมากแค่ไหน วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าการตั้งสมาธิผิดทำให้สมองใช้พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมมีเทคนิคเรียบง่ายที่จะช่วยรีเซ็ตโฟกัสให้คุณกลับมาแกร่งอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ เชื่อไหมว่าเมื่อเราโฟกัสผิดที่ สมองจะสิ้นเปลืองพลังงานเหมือนเครื่องยนต์ที่ burn น้ำมันโดยเปล่าประโยชน์ งานวิจัยพบว่าคนเราสามารถตั้งสมาธิได้จริง ๆ แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการรีเซ็ตโฟกัสง่ายๆ สาม ข้อนี้ อันดับแรกใช้เทคนิค ยี่สิบ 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 ทุก ยี่สิบ นาทีมองของที่ห่างออกไป ยี่สิบ ฟุต นาน ยี่สิบ วินาที ข้อ สอง ฝึกหายใจลึก สี่ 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 หายใจเข้านับ หนึ่งถึงสี่ ในใจ กลั้นนับ หนึ่งถึงสี่ ในใจ หายใจออกนับ หนึ่งถึงสี่ ในใจ และข้อ สาม ลุกขึ้นเดินเบาๆ สองถึงสาม นาที ให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้โฟกัสกลับมาแกร่งขึ้นได้จริง ผมขอท้าคุณผู้ฟังทุกคนให้ลองเทคนิคนี้วันนี้เลย ตั้งตัวจับเวลา ยี่สิบ นาที แล้วฝึกรีเซ็ตโฟกัสตามขั้นตอนที่ผมบอก คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างทันที มาคอมเมนต์บอกผมว่าเทคนิคไหนที่คุณชอบที่สุด และผลลัพธ์ที่คุณได้รับเป็นอย่างไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ